สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาดึกเลยนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ เอ่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า จะสามสิบแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ข้ามวันเป็นวันที่สามสิบพอดี เมื่อวานปังก็ไม่ไหวก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลยเพราะว่ามีความฝันเยอะมากๆเลยนะคะ ฝันแรกผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง ฝันว่าซื้อรถใหม่ได้ป้ายแดง ตัวหนังสือสีดำเลข สี่สามสี่สาม แล้วในฝันเนี่ยว่าทำเรื่องกู้เงินเขาให้ใส่ตัวเลขสองตัว ใส่เลขศูนย์สามไปสรุปไม่ผ่าน ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง ฝันเห็นรถตัวเองโดนเจาะรอบคัน แต่มองไปที่ทะเบียนรถดันไม่ใช่เลขทะเบียนรถเรา ในฝันเนี่ยแปดห้าแปดแปด แต่ทะเบียนจริงๆอ่ะหนึ่งสี่แปดเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ฝัน ว่าพระราชินีเนี่ยสวมมงกุฎให้และได้กินข้าวร่วมโต๊ะ แล้วท่านพูดว่าเราเนี่ยจะเป็นครอบครัวเดียวกัน และได้เลี้ยงลูกของท่านด้วย ลูกท่านบอกว่า สามสิบเก้า แล้วท่านให้เราเนี่ยแต่งงานกับลูกของท่าน ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่าได้ไปสถานที่ที่หนึ่งเป็นเขา มีหน้าผาหิน สูงสูง ผู้คนไปกราบไหว้ไปทำบุญมีพระ เราก็ไปกราบไหว้ตรงที่เขาไหว้กัน เราไหว้แล้วก็บอกว่า ขอหวยหน่อยนะ แต่ก็ไม่เห็นมีเลขอะไรขึ้นมาให้เห็น เราเลยมองไปรอบๆ มีรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียน แปดสี่แปดสี่ แล้วเราเนี่ยเดินมาอีกจุดหนึ่งใกล้ๆกัน มีพระรูปหนึ่งบอกจะเอาหวยเหรอ เอาไปสิ แปดเจ็ดสี่ พร้อมกับถกจีวรออกให้ดูเลขอยู่กลางอกพระเลข แปดเจ็ดสี่ แต่ก็มีเลขหลายคู่บนตัวพระแต่จำได้แค่ แปดเจ็ดสี่ สามห้า แล้วก็เจ็ดสี่ แล้วเราก็มองไปที่หน้าผาหินสูง มีเลขแปด แปดเจ็ดสี่ เขาบอกว่าเล่นแต่หวยรัฐบาลไทย ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่า กราบหลวงตาบุญชื่น ในความฝันเนี่ย ผมบอกกับหลวงตาว่า ลูกลำบากเหลือเกิน ลูกขอเลขหลวงตาหน่อยครับ ผมก็ยื่นมือไปหลวงตาก็เขียนเลขให้ เลขห้าเจ็ด ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าพระเอาตังมาให้ติดไม้ บอกว่าให้เอาไว้บูชาเป็นแบงค์ห้าสิบ หน้าแบงค์เนี่ยเป็นรูปพ่ออยู่หัวรัชกาลที่เก้า ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันว่า จอดรถไว้แล้วมีคนเนี่ย ถอยรถมาชนรถเรา หน้ารถพังยับหมดเลย ทะเบียนรถแปดห้าสามสี่ ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันเห็นผู้ชายแก่ ชี้ให้ดูตรงพื้นไม้ เขาบอกเห็นเลขห้าสองศูนย์ ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันว่า มีคนเอาเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ามาใส่มือ พอจับมาเนี่ย เหรียญใหญ่กว่าปกติ หน้าเหรียญเป็นเหรียญห้าสิบบาท ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันว่า ตั้งใจเอาแมวไปฝากเลี้ยง แต่เขาอะเข้าใจว่าเราเนี่ยเอามาขาย เขาให้เงินเรามาห้าร้อยบาท ต่อมาพี่หญิงฝัน เช้าวันที่สิบเจ็ด ฝันว่า อันนี้ฝันต่องวดเนาะ ฝันว่าเข้าไปวัดวัดหนึ่ง เจอลุงบ้านใกล้ๆกัน ซึ่งลุงคนเนี้ยเสียชีวิตไปแล้วประมาณสิบหกปี ในฝันเนี่ยดีใจมาก รีบวิ่งไปกอด แล้วถามลุงว่า เป็นไงบ้าง ลุงบอกว่าย้ายมาอยู่วัดนี้แล้ว วัดเก่ามีผีมาเฟียไม่ให้อยู่ ลุงฝากไปบอกลูกลุงด้วยนะ ว่าลุงอยู่วัดนี้ แล้วเราก็ถามลุงอีกว่าหวยออกอะไร ลุงบอกว่าสี่สาม เราถามลุงต่อ แล้วสามตัวล่ะ ลุงบอกว่าสี่สามหนึ่ง แล้วฝันก็ตัดไป พอเช้ามาเนี่ย เขาไปส่งลูกที่โรงเรียน มีรถมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงอยู่ข้างหน้าทะเบียน สี่สามหนึ่ง เขาบอกเขาเนี่ยขนลุกเลย อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ ต่อมา ฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันว่าขับรถจะไปประชุม ผู้ปกครองที่โรงเรียน ในฝันเนี่ยหลงทางเข้าผิดซอย เลยถอยรถกลับทางเดิม เพราะข้างหน้าเนี่ยกลับรถไม่ได้ทางแคบ แล้วก็ซอยตัน แต่ตอนถอยเนี่ยเพื่อจะกลับรถดันเสียหลัก รถตกลงคลองข้างทางซึ่งมีน้ำเยอะมาก น้ำไหลเชี่ยวรถเคว้งคว้างกลางน้ำ ตัวเองเนี่ยขึ้นฝั่งได้แล้วเรียกคนเนี่ยช่วยกันลากรถขึ้นฝั่งมาได้ แล้วก็ให้เขาเนี่ยลากไปคาแคร์เพื่อจะล้าง ทะเบียนรถหกหนึ่งห้าเจ็ด ต่อมา คนนี้เขาฝันแม่นนะ งวดที่แล้วปังไม่ได้มาเล่าให้ฟัง งวดวันที่สิบหกมีนาเนี่ยเขาฝันว่ามีคนเขียนหวยให้ศูนย์สามให้เต็มกระดาษ งวดนั้นออกศูนย์สามเนาะ พองวดหนึ่งเมษาเขาฝันว่าเด็กเนี่ยดูดนมเขาแปลเองหนึ่งศูนย์ ก็ออกหนึ่งศูนย์ แล้วงวดวันที่สิบหกเมษา เขาฝันว่าหวยรัฐบาลออก ข้างล่างออกเก้าหนึ่งบนออกหกหนึ่งเก้ามันก็ออกเก้าหนึ่งเก้าเนาะ งวดที่สองพฤษภาที่ผ่านมา เขาฝันว่าข้างล่างออกเก้าศูนย์ข้างบนออกสามศูนย์ ในฝันก็ถูกข้างล่างร้อยคูณร้อยก็ออกศูนย์เก้า งวดนี้ อ่าแล้วก็งวดสิบหกพฤษภา เขาฝันมีคน ได้ยินเสียงคนอื่นน่ะพูด แต่ไม่ใช่เลขที่เขาเห็น คนนั้นถามย้ำว่าเห็นไหม เขาเขียนเป็นเลขนี้เลยนะ งวดที่แล้วหกศูนย์ แล้วก็มีศูนย์อีกตัวหนึ่ง งวดนี้หนึ่งมิถุนาเขาฝันแล้วนะคะ ฝันว่าซื้อหวยไว้แปดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตัวละสองร้อยคูณสองร้อย กับเบอร์เงินแล้วก็ลอตเตอรี่เลขท้ายหนึ่งสี่ แต่หวยดันออกเก้าหนึ่งสี่ ในความฝันตื่นมาตอนสองทุ่ม ได้ยินแม่บอกหวยออกหนึ่งสี่ แล้วหนูถามว่าหนึ่งสี่อะไร แม่ตอบว่าเก้าหนึ่งสี่ เขาก็ดีใจแต่มันนึกขึ้นได้ว่า ไม่ได้ลงในกลุ่มเพราะว่าเหนื่อย เลยเผลอหลับจนหวยออก เขาบอกรู้สึกเสียใจมากๆในความฝันว่าไม่ได้แบ่งปันคนในกลุ่ม รีบกดเข้าในกลุ่ม มีคนรอเลขกันเต็มถามว่า เราหายไปไหน แล้วพ่อเดินมาหนูบอกพ่อว่า ในฝันเขาย้ำให้ซื้อตัวนี้นะ ตัวนี้นะ จนตื่นยังยังรู้สึกเสียใจนึกว่าเรื่องจริง อันนี้ อันนี้คือในฝันนะคะ งวดนี้ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ถ้าใครชอบนะคะ อายุราชินีรอสิบ สี่สิบสาม ย่าง สี่สิบสี่ ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพุธที่สิบแปด ฝันเห็นศพ เยอะมาก ประมาณร้อยกว่าๆ มีทั้งศพที่ห่อผ้า และศพที่ไม่ได้ห่อ แต่ในความฝันเนี่ย เหมือนมีคนบอกว่า เลขหนึ่งห้าหกตลอดเลยเขาบอก ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าไปงานศพ คนในงานเนี่ยพากันชำแหละเนื้อกันสดๆ เราก็ทำกับเขา แล้วมีเสียงประกาศว่าหวยจะออกแล้ว จากนั้นเนี่ยตัวเลขปรากฏขึ้นทีละตัวบนผนัง โดยตัวเลขเป็นเลือดเขียนขึ้นมาเรียงกัน สองหกศูนย์ ห้าแปดหก เขาบอกว่าตัวเลขเว้นวรรคกันไม่ติดกัน ตัวที่เด่นคือแปดหก สีจะแดงแป๊ดฝ่าตัวอื่นๆ แปดหก นะคะ สีแดงแป๊ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าได้ไปแข่งม้า ม้าตัวที่แทงชนะ ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท ในฝันมีม้าทั้งหมดสี่ตัว แต่ละตัวม้าเป็นสีทองคำหมดเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสี่ ฝันช่วงตีสอง ฝันว่าไปร่วมงานบวช แล้วถามทางว่าไปทางไหน มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า เขาจัดงานอยู่ห้องเบอร์สิบ อยู่ใกล้ๆห้องยี่สิบเอ็ด ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งกำลังคุย แล้วก็พูดว่ากล้วยเจ็ด แมวเก้า ก๊อกเจ็ดเก้าไง ฝันที่สอง ก็ฝันช่วงตีสี่ ฝันว่าตัวเองท้องและลูกเนี่ย ในท้องดิ้น แล้วก็ยื่นมือเป็นรอยนูนจากท้องมาให้จับสองครั้ง ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าได้ยินหวยออก หกเก้าสอง ดีใจมากว่าถูกลอตเตอรี่ พอหยิบมาดูก็ต้องเศร้าเพราะเราซื้อ ศูนย์หกสอง ไว้เลยไม่ถูก พอเดินออกมาหน้าบ้านก็เห็นพ่อกับน้องชายคนละแม่ เป็นพระสงฆ์นั่งอยู่หน้าบ้าน บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับห้า ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าแตงโม ให้ผมพาไปห้องพัก ได้ห้องหมายเลข เก้าเจ็ดสามทับหนึ่งเจ็ด ผมจะนำไปซื้อหวยไทยหากมีโชค เขาบอกนะ เพื่อนๆตามแล้วมีโชคก็ขอให้ทำบุญให้แตงโม ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าพี่ในกลุ่มเนี้ย ที่เขาฝันเห็นในหลวงให้ซื้อหวยแล้วเขาอะให้ทักไปถามเลขอะ ในฝันเขาตอบเราว่าเลข สี่ศูนย์ ในฝันเนี่ยเราเห็นตัวสีแดง แต่ความจริงเนี่ยเขายังไม่ได้ตอบนะคะ ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่ยี่สิบสี่ พ่อฝันว่าแบกโลงศพมีศพอยู่ข้างใน แล้วแบกลงบันได คนแบกน่าจะมีสี่คนรวมพ่อ แล้วโลงเนี่ยเอียงมาหาพ่อ น้ำเหลืองไหลเลอะหน้าเลอะตัวเต็มไปหมด กลิ่นเหม็นมากอ้วกแทบพุ่ง พ่อเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุพ่อห้าสิบเจ็ด ย่างห้าสิบแปดปีต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่ยี่สิบหก ฝันว่ามีผู้หญิงแก่ๆ ที่เราไม่เคยรู้จักมา บอกเราว่าต่อไปเนี้ยชีวิตกำลังจะดีขึ้นแล้วนะ จะรวย แต่จะต้องทำสิ่งนี้ ขอแค่อาทิตย์ละหนึ่งวัน ให้เราสวดมนต์ หรือจะกินเจก็ได้ ให้เลือกเอาว่าจะทำอะไร เราเลยบอกว่าอยากรวยเขายื่นกระดาษมีเลข เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่า เจ็ดห้า หรือว่า สองห้า ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่ยี่สิบหก ฝันเห็นเด็กผู้หญิงคลอดลูก เห็นเด็กออกมาพร้อมกับถุงน้ำคร่ำ แล้วเราก็พูดกับเพื่อนว่าเด็กคนนี้อายุสี่ปี มีลูกตอนนี้อายุแม่มากกว่าลูกไม่ไม่กี่ปีเอง อันนี้ตีเอานะ ปังก็ตีไม่เป็น ต่อมาพี่หญิงฝันวันพฤหัสที่ยี่สิบหก ฝันว่าเราเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว ได้เงินสองพัน แต่ในฝันเนี่ยของเราอะ หวยมันออกวันที่สิบเจ็ด ไม่รู้เดือนอะไร จำได้ว่าข้างบนออก ท้ายศูนย์สี่หรือศูนย์แปดไม่แน่ใจ ในฝันนะหวยมันออกวันที่สิบเจ็ด มีคนเคยฝันอย่างเงี้ยแล้วออกเลขหนึ่งเจ็ดงวดนี้ดังมากเลยเพราะว่า ผู้ว่ากรุงเทพไหม คนที่สิบเจ็ด แล้วก็ได้เบอร์ศูนย์แปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันเห็นผู้หญิงใส่เสื้อขาวลายดอกไม้ กับใส่ผ้าซิ่นอยู่ที่วัด ในฝันได้ถามไปว่า บอกเลขหน่อยสิ ถ้าถูกสามตัวตรงๆ ถูกเยอะจะทำบุญให้ เขาบอกมาว่า เจ็ดห้าสี่ เจ็ดหกสี่ เลยบอกไปว่าออกแน่นะ จะทำบุญให้เลย เขายิ้ม ถามชื่อเขาก็ไม่บอก เลขสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสี่ ฝันว่ายืนลุ้นหวยในทีวี เขาประกาศเลขท้ายสองตัว สามเจ็ด ตัวหนังสือสีแดง เขาบอกตื่นมาเขารีบซื้อเลขท้าย สามเจ็ดห้าใบเลย หลังจากนั้น อีกคืนหนึ่งเขาก็ฝันว่าไปดึงแหดักปลาได้ปลามาเต็มเลย ไม่มีใครมาช่วยเราจับเลย เขาบอกเคยฝันลักษณะเนี้ยตอนนั้นน่ะถูกสองตัวบนล่างสามตัวตรงโต๊ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสี่ ฝันว่ามีคนใช้รถแล้วทำรถล้อรถเก๋งน่ะแตกหนึ่งล้อในฝันเศร้าใจมาก พยายามติดต่อช่าง แต่หาเบอร์ไม่เจอแต่สุดท้ายเนี่ยมีคนเปลี่ยนล้อรถให้แล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้จ่ายเงินช่าง ทะเบียนรถห้าหนึ่งศูนย์สาม ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม แฟนเขาฝันว่าถูกตำรวจจับใส่ห้องขังเลย แล้วเขาก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เลยขอเบอร์กับตำรวจเพื่อจะบอกญาติเอาเสื้อผ้าของใช้มาให้ ตำรวจบอกเบอร์นะ ศูนย์เก้าสาม เอาไปแค่นี้พอ ตำรวจบอกนะ เขาบอกว่าแฟนเขาเกิด พศสองพันสิบเก้า ปังไม่ได้คำนวณอายุ เอ่อ สี่สิบหก สี่สิบห้าย่างสี่หกประมาณนี้เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ยี่สิบห้า ฝันว่าไปเดินเลือกซื้อกระเป๋า พอจับมาเปิดกระเป๋าเนี่ย มีลอตเตอรี่สองใบงวด หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใบหนึ่งจำได้แค่เลขท้ายศูนย์สี่ ใบเนี้ยไม่ถูกรางวัล อีกใบเลขท้ายสี่ศูนย์เจ็ด ใบนี้คือใบที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว ซึ่งขึ้นเงินมาแล้ว มีเงินอยู่ในกระเป๋าด้วย เลยเอาไปให้เจ้าของร้านเพื่อหาเจ้าของ คนฝันเล่นแต่หวยรัฐบาลไทยนะคะ อ้าว คลิปนี้เล่าเล่าฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าให้อีกคลิปหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นความฝันจะยาวเกินไปนะคะ งวดนี้ตัวเลขที่ปังชอบนะ อันนี้ปังซื้อแค่ตัวเดียวนะคะ ข้างล่างเจ็ดสาม ปังซื้อตรงๆนะ ส่วนข้างบน ชอบหลายตัว เก่งไม่ถูกเลย ชอบเจ็ดห้ามากกว่า แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วค่อยบอกตัวเลข แต่ว่าข้างล่างคือเจ็ดสาม เจ็ดสาม อย่างที่เคยบอกเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ